แม่ เอาปุตตะก็พอให้เขาเนี่ยเห็นไหม เหลือไว้ให้มันเสาบ้างดิเอาไปแล้วสองตัวเนี่ย เออ แหมแกนี่นะ ด่ากับไพ่ด่ากับไพ่นะครับอ่ะ คนวันศุกร์ได้ลาภะครับ ลาภะวินาสากดุมพะ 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 คนวันศุกร์ในรอบนี้นะครับ รู้สึกอะไรอยู่ คิดถึงสิ่งใดอยู่ฟังหมอดีนะ เดี๋ยวเพราะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น และเป็นสิ่งที่เราอะ ยกให้เป็นที่พึ่งทางใจ โชคลาภจะมาจากทางนั้นครับ เห็นไหมนี่คืออะไรหมอไม่ได้บอกบอกว่าองค์นี้เท่านั้นนะอะไรไม่รู้แหละ อะไรก็ไม่รู้แหละที่คุณนับถืออยู่บูชาอยู่อันนี้เป็นแค่ตัวแทนว่านั่นแหละ นะครับเป็นที่พึ่งทางใจให้ได้ลาภะจะมาจากทางนี้ครับ วินาศะตัวนี้ก็คือเรื่องของ ตัวเนี้ย มันบอกความเข้มข้นเข้มข้นอะไรวะ ก็หมายความว่า ความเข้มข้นจากจากคือมันจะชัดแต่อย่างเช่นถ้าฝันจะชัดมาก ฝันตื่นมาจะแบบว่าตกใจแล้วคือชัดมากอะไม่รู้อะไรความฝันที่เป็นลางบอกเหตุจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยที่มีมีพลังงานของของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปร่วมด้วยอะ จะชัดครับ เหมือนจริงมาก เออบอกว่านะไม่ต้องมาถามกันนะว่าฝันเห็นปู่นู่นเพื่ออะไรอย่าถามหมอครับ คุณสื่อสารเองได้ คุณตั้งใจเลยกับเนี่ยนอนคืนนี้คุณสวดมนต์ไหว้พระแล้วนึกถึงนึกถึงอ่ะสิ่งที่คุณนับถืออยู่อ่ะบอกว่าแน่ปู่หมอต้นบอกแล้วนะปู่จะให้ใช่ไหมอย่างเงี้ยอ่าหรือว่า ไม่ใช่แต่เทพอย่างเดียวนะคุณถ้าคุณนึกถึงพ่อแม่คุณรักพ่อแม่แล้วรู้สึกว่าพ่อแม่อยู่กับเราดูแลเราหรือสิ่งอะไรก็ตามที่ดูแลเราอยู่อ่ะได้หมดเลยนะ เออไม่ใช่ว่าแต่เทพเทพที่เป็นที่เขานับถือกันอยู่นะครับได้หมดเลยนะ คืนนี้กลับไปนอนนะครับสวดมนต์ไหว้พระ อธิษฐานใจแผ่เมตตาและนึกถึง ปู่หมอบอกแล้วว่าปู่จะให้เนี่ยมามาเดี๋ยวมาคุยกันคืนนี้ปู่มานะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันในความฝัน ถามได้ครับคุยได้ตั้งใจไว้แบบนี้ เออแต่ต้องเคลียร์กันนะงับอากาศก่อนก็ดีนะครับจะได้เคลียร์สิ่งที่เรานึกคิดที่มันอุดตันที่มันบันทึกอยู่ในระหว่างวันออกไปก่อนให้มันโล่งและมันสบายนะครับโดยเฉพาะถ้าใครฟังเสียงเคาะขันของแอลมี่ได้เนี่ยนะครับใส่หูฟังแล้วฟังเลยนะครับมันจะชัดเจนมากอ่ะ confirm ว่า เห็นไหมแล้วเป็นกระดุมพระด้วย นะไพ่ดีทั้งหมดเลยสามตัวแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวหมอกำลังสัมผัสว่ามันคืออะไรนะครับนะครับคนวันศุกร์จะมีโชคมีลาภมาจากสิ่งที่นับถือ บูชา นะครับ อยู่ในใจนั่นแหละนะครับโดยที่จะมาเป็นลางบอกเหตุเป็นเซนส์เป็นความฝันได้ครับ confirm เป็นเลขธูปได้ครับ เลขประทัดได้ครับ เป็นเลขใต้ฐานได้ครับ จบ เลขหน้าไพ่ แปดห้าห้าแปด เลขหน้าไพ่อ๋อ โอเค อ่ะฟังนะ ฟังนะครับ ในกรณีที่ได้เลขมาแล้วอย่างเช่นฝันเนาะ อ่าฝันแล้วได้เลขมาแล้ว ให้ตะเอาไว้ อย่าเพิ่งเชื่อสิ่งนั้นอย่าเพิ่งเชื่อสิ่งนั้นอันนี้คือเบรก นะครับอย่าเพิ่งเชื่อสิ่งนั้นอย่างเช่นโอ้หมอ ทำตามหมอมาเลยอ่ะเลขแดงมาเลยอ่ะสามตัวอย่าเชื่อครับแต่ตะเอาไว้เห็นไหมมาตอนนาทีสุดท้ายเลยไพ่ใบเนี้ย พอตะไว้ปุ๊บ เดี๋ยวมันจะกลั่นตัวของมันเองอย่างเช่นทรายตัวที่ได้จากความฝันได้จากอะไรก็ตามมันจะนำพาเราไปหาเลขนั้นบ่อยๆอย่างเช่นทำไมเห็นเลขนี้บ่อยๆไปเจอกี่ทีก็เลขนี้จับบินมาบัตรคิวก็เป็นเลขนี้อีกแล้วมันจะจัดเรียงตัวกันใหม่นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหม เออฉันพูดอะไรฉันยังไม่รู้เรื่องฉันเลยนะเนี่ย เลขภพชนภพของคนวันศุกร์ ลาภะเป็นเลขสองครับ วินาศะเป็นเลขสี่ครับ กระดุมพระเป็นเลขหนึ่งครับ เป็นสองสี่หนึ่งครับ